สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังเข้ามารับชมช่องพัชรา Channel นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้สิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะสำหรับการใช้จ่ายกับร้านค้า ท่านสามารถเติมเงินโดยการโอนเงินของท่านไปยังแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ได้ตามต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องโอนไปครั้งเดียว สามพัน บาทนะคะ ไม่จำเป็นต้องโอนไปครั้งเดียว สามพัน บาท อย่างเช่น หากท่านต้องการจ่ายค่าอาหาร สองร้อย บาท ท่านต้องมีเงินในกระเป๋าในเป๋าตังนะคะ อย่างน้อย หนึ่งร้อย บาทนะ คุณต้องเติมเงินเข้า G-wallet หนึ่งร้อย บาท เพื่อสแกนจ่ายเงินกับร้านค้าถุงเงินนะคะ ต้องเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ โดยรัฐจะช่วยจ่ายให้อีก หนึ่งร้อย บาทนะคะสำหรับขั้นตอนมีอยู่ หก ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในแอปเป๋าตังแล้วนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมเงินนะคะ เข้าไปโครงการนี้ก็คือการใช้จ่ายกับร้านค้า ท่านสามารถเติมเงินโดยการโอนเงินของท่านไปยังแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตามต้องการนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องโอนครั้งเดียว สามพัน นะคะ อย่างเช่น ถ้าหากคุณต้องการจ่ายเงินค่าอาหาร สองร้อย คุณก็ต้องมีเงินในเป๋าตังอย่างน้อย หนึ่งร้อย บาท เพื่อสแกนจ่ายเงินกับร้านค้า นะคะ โดยรัฐจะช่วยจ่าย การเติมเงินทำยังไงนะคะเราอาจจะผูกบัญชีกรุงไทยหรือบัญชีที่เรามีอยู่ใน เป็นแอปที่เรามีอยู่ในมือถือของเราที่เรากำลังใช้อยู่ทำการผูกบัญชีนะคะ เพื่อที่จะเติมเงินนะคะแล้วก็ใส่กรอกข้อมูลเข้าไปนะคะเลขหน้าบัตรเลขบัตรประชาชนอะไรของเรากรอกเข้าไปเลยนะคะกรอกให้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วกดตกลงค่ะ
ค่ะเมื่อเรากรอกข้อมูลแล้วนะคะเขาก็จะเชื่อมโยงไปยังบัญชีของเรานะคะที่เรากรอกข้อมูลแล้วมันจะลิงก์เองนะคะอ่าเราก็กดเข้าไป แล้วก็รอรหัส โอ ที พี นะคะจาก เอส เอ็ม เอส ที่เขาจะส่งเข้ามานะคะแล้วเราก็พิมพ์เข้าไป โอเคนะคะเมื่อเราผูกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราเข้าไปที่ G-wallet นะคะแล้วก็เติมเงินเข้า G-wallet นะคะอ่าเราก็เลือกธนาคารของเรานะคะที่ต้องการเติมเงินนะคะ ของเรา กรุงไทยนะคะแล้วก็ กดคัดลอกรหัส G-wallet นะคะสำหรับเติมเงินนะคะในแอป กรุงไทย Next นะคะ กดที่เปิดแอปเพื่อเติมเงินนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาคลิกที่เห็นไหมคะ เติมเงิน G-wallet ก็กรอก G-wallet สิบห้า หลักเข้าไปแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะคะ สมมติว่าเราจะเติมหนึ่งร้อยบาทนะคะเราก็ใส่จำนวนเงินเข้าไป บันทึกช่วยจำนะคะก็อาจจะบอกว่าเราเอาเงินเนี้ยโอนไปที่ไหน Wallet อยู่ตรงไหนนะคะรหัส G-wallet อยู่ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าของใครไม่แสดงให้เข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะคะ ที่อยู่มุมขวาเสร็จแล้วก็ไปคลิกเห็นไหมตรงเนี้ย นะคะ ตรงคำว่าแสดงหมายเลขบัญชีทั้งหมดนะคะ ถ้าของคุณยังไม่แสดงเห็นไหมมันยังไม่ขึ้นสีฟ้า ให้เรากดเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่พินของคุณหกหลัก รหัสของคุณหกหลักนั่นแหละ แล้วก็ โอเคเลยนะคะ อ่าพอใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็กลับไป back นะคะ มันก็จะขึ้นรหัส G-wallet ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เอาไปพิมพ์ ใส่ใน ตรงนี้ช่อง G-wallet สิบห้า หลักนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติม แล้วก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็กดถัดไปนะคะ นี่คือการเติมเงิน G-wallet นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะปึ๊บ เสร็จสิ้นนะ เมื่อเราเติมเงินเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปดูที่ เป๋าตังเป๋าตังของเรานะคะ ว่า มันขึ้นยอดเงินเท่าไหร่นะคะ นะเห็นไหมจากศูนย์เมื่อกี้อ่าตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยแล้ว นะคะ จากเมื่อกี้ขึ้นศูนย์บาท ตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยแล้วพอเราเติมเข้าไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่คือการ การเติมเงินนะคะ ผ่าน G-wallet นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณต้องการจะจ่ายเงินไปทำยังไง เอาเงินหนึ่งร้อยเนี่ยไปจ่ายร้านค้านะคะ เราสมมติว่าเราซื้ออาหารสองร้อยบาท เราจะจ่ายเงิน เราต้องจ่ายในครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยบาทนะคะ เราจะต้องมาที่ตัวสแกนจ่ายอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เนี่ยสแกนจ่ายปุ๊บ เราก็กดเข้าไปที่สแกน แล้วเราก็สแกน คิว อาร์ code ของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ นะคะ เราก็สแกน สแกนเสร็จปุ๊บ นะคะ แล้วก็ยืนยันการชำระใส่รหัสผ่านพินหกหลัก นะคะ แล้วก็บันทึกสลิปทำรายการแค่นั้นแหละ นะคะ แค่นี้เลยนะคะ โอเค ถ้าใครมีปัญหายังไงนะคะ ก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรแนะนำเรื่องไหนนะคะ ก็ แนะนำมาได้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แชร์ไปเรื่อยๆนะคะ ให้คนที่ยังเขายังใช้ไม่ได้นะคะ หรือมีปัญหาในการใช้ เงินโครงการนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ด้วยนะคะ